วันนี้มันลดหายลงไปยัง
มีแต่เพิ่มขึ้นครับ
เออเออ
ดูตื่นเต้นกันดีเลยครับ
หมายถึงแฟนๆหรือเรา
ไอ้เราครับ
เรา
อ่าอ่า
ใช่
แง้มแง้มที่เด็ดหน่อยค่ะทีเด็ดวันนี้จะได้ดูอะไรบ้างคะ
ครับ
ได้ดูพวกเราโชว์สุดพิเศษครับ
เออเออ
ครับก็พวกเราก็ซุ่มซ้อมเนาะ
ใช่
มาตั้งแต่มกรา
ก็ ครับหึ
เริ่มอ่ะเริ่ม
เริ่มปลายปลายต้นต้นอ๋อคุณซ้อมก่อนใช่ใช่
ไม่เริ่มแล้วก็เริ่มเข้าเข้าเพลงประมาณปลายปลายมกราครับแล้วก็พยายาม
เริ่มเริ่มใช่ใช่ ครับ
create โชว์อะไรต่างๆออกมาให้มันเป็นตัวเราแล้วก็ relate กับเราทั้งสองคนมากที่สุดครับก็
ใช่ผมว่าจะได้เห็นจะได้เห็นแบบ
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในในโชว์นี้แน่นอนอย่างทั้งภาพลักษณ์ของผมที่ที่เป็นอยู่นะตอนนี้ แต่ว่าไปเห็นบนเวทีก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วสกายด้วยเหมือนกันแหละก็จะไม่เคยจะได้แบบจะได้ใช้คำว่าว้าวกับทั้งคู่แล้วกันครับ
อ่า
หนูหนูจะถอดเสื้อเหรอลูกหรือไง
ไอ้นะครับ
จะถอดเสื้อเหรอคะหรือไง
ไม่น่าเชื่อนะครับหน้านี้จะถอดเสื้อ
ก็หนูบอกไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้โห
เห็นบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนนี้ไม่ได้รับงานเลยฝึกซ้อม
ครับไม่ได้รับเลย
ใช่
เออ
ครับต้อง
ตั้งแต่หนึ่งกุมภา
แต่ว่าหลังจากนี้รับนะครับยังรับอยู่อีกเยอะเลยนะครับแบบว่าไม่ไม่ไม่ใช่เลิกรับงานแล้วนะแต่
เอาเอาคืออาทิตย์
อ่า
อ๋อ
ว่ารับแต่ว่าเราแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจต่องานผลงานที่เราจะทำทุกๆงานครับ
เอ ออ่ะให้ให้พูดถึงโชว์คู่ก่อนว่ามันเป็นยังไงความพิเศษ
ความฟินใดๆอ่ะ
โห ก็เยอะเนาะโชว์คู่
ผมว่าผมว่า
อ่า
ทั้งทั้งมวลมวลโดยรวมของคอนนี้แล้วกันผมรู้สึกว่าครบรสดีกว่าเราเรามีทั้งทั้งแบบเรียกว่าอะไรเดือดเงี้ยเหรอเรื่องมันมีเยอะครับมันมีหลายมวลหลายมวลแต่ว่าผมผมทำทุกอย่างให้เราสองคนแบบทำทุกอย่างให้มันแบบให้กลมกล่อมที่สุดแล้วกันครับถ้า
ครับ
อืม
ถ้ามันจะเป็นเหลี่ยมสำหรับใครบางคนก็แบบเขาขออภัยด้วยแต่ว่าจะทำให้มันกลมกล่อมที่สุด
เออ
อ่าอ่าสกายเป็นไงบ้างโชว์คู่ของเรากับนานี้
ก็ดีนะครับโชว์คู่เราก็ซ้อมกันแบบว่าเข้มข้น
เข้มข้น
ใช่ทั้งเรื่องของการ perform ใน
ครับ
รูปแบบต่างๆก็
อืม
อะไรที่ไม่เคยทำได้มาก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหม
ใช่ผมว่า
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าแค่รันมาก็แบบแค่เปิดเพลงแรกมาก็แบบเฮ้ย
จะจะจะแสดงแล้ว
เออ
นี่เราทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยใช่แบบว่าปกติไม่เคยทำอะไรขนาดนี้ใช่
อ่ะคือ ครับ จริงๆเราเรามาเก็บตัวที่ยูเนียนตั้งแต่วันที่สิบสาม
ครับ
เก็บใช้คำว่าเก็บตัวเลย
เก็บตัว
นางงามเหรอลูกหรือไง
นอนนอนนอนนี่เลยเหรอ
ดูเป็นนักกีฬาดีดูเป็นนักกีฬาดี
มาเก็บตัวนี่คือมา run through หรือว่ามาจัดของข้างหน้าตู้กด
อ๋อไม่ใช่
<laughs> มาซ้อมครับมาซ้อมทำความคุ้นชินกับสถานที่
มาซ้อมครับมาซ้อมครับ ครับ
อะอะไรอย่าง part โชว์เดี่ยวอ่ะของแต่ละคนยังไงคะ
ครับ
โอ้
โชว์เดียวก็
ไม่บอกดีกว่าแต่ว่าเรียกว่าทุกคนจะได้รอยยิ้มหรือว่าได้อะไรกลับไปแน่นอนครับ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเราได้เห็นของกันและกันไหมโชว์อะ
ครับ ไอ้นะครับ
เออโชว์เดี่ยวอะ
โชว์เดี่ยวของแต่กัน
เราดูกันเองแล้วครับใช่เราดูกันเองแล้วแต่ว่าวันจริงน่าจะ
เห็นครับ ใช่
อยู่หลังเวทีไม่ได้ดูครับ
ครับ
ให้
ใช่
ก็นั่งดูนั่งดูกันแล้วก็
ให้ให้
spoil กันเองเฮ้ยดีมากเลยโอ้โห
อ่า
ให้ให้ให้คะแนนกันยังไงให้คะแนนกันยังไง
อ่ะสกายดูของนานี้แล้วว่าดียังไง
เฮ้ย
ลองนิยามมานิยาม
โอ้ย
บ้าจะอวยตอนนี้เหรอมาสิอ่ะ
เป็นพี่พี่สุดหล่อแล้วกันนะ
เออ
โชว์เดี่ยวนะโชว์เดี่ยว
เออโอ้ยมันเป็นพี่เลยอ่ะวันเนี้ย
ครับ
เออ
วันนี้ผมเอาร่างทองสุดๆมาเลยอ่ะ
อื
ใช่
ม
จริงเหรอ
แล้วหลังจากนี้หมดเลยนะครับ
อ่ะแต่หลังจากนี้เราออกงานนะเราต้องมีร่างทองอีกดิ
ได้ครับเดี๋ยว
เออ
พักหนึ่งวันแต่ของคุณสกายนี้ผมเรียกว่า ทุกคนจะ
จะ
คือจะยิ้มแบบโอ้โหแบบคือทุกอย่างมันแบบอื้อหือจะอยากให้ดูของสกาย
อ่ะงั้นสามคำของโชว์สกายเป็นยังไงที่เราดูรวบอืม
อุ้ยพูดไม่เก่งครับแต่ว่า
โอ้โห
มันมันปุ้งปุ้งปุ้งไง
อ่ามัน
อ๋อ
เออมันมันปุ้งปุ้งออก
ปุ้งปุ้งปุ้งอ่า
พุ่งพุ่งพุ่ง
มาอย่างเงี้ยใช่
ปุ้งปุ้งนี่คืออะไรอุณหภูมิ
อ๋อ
ใจเต้นใจเต้นใช่ใช่
อ๋อ
ใจเต้นเพราะว่าโชว์หรือว่าเพราะสกาย
ไม่ได้
ทั้งหมดเลย
อ่าอ่ะสกายให้สามคำกับโชว์นานี้
ให้สามคำกับโชว์นานี้เหรอครับ อึ้งทึ่งเสียว
เฮ้ย
อะไรเสียว
เฮ้ย
แต่อะไรเสียวอะไรมาเสียวก่อน
อะไรนะครับ
อะไรมาเสียวก่อน
ทำไมทำไมทำไมเรานิยามคำว่าให้คำว่าเสียของเขาเพราะ
เนี่
ต้อง
มัน
ยนะ
ไปดูในโชว์
มันมีตรงไหนที่แบบว่าต้องจับตาดู
ต้องไปดูในโชว์เพราะมันจะมีความหวาดเสียวบางอย่าง
อ่านานี้ขึ้นสกัดขึ้นสลิง
เออ
ไม่มีครับไม่มีตะหลิว
กลัวความสูงกลัวความสูง เอออย่าง
แต่ว่าวันคือจะบอกว่าวันวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็จะมีความเซอร์ไพรส์ที่
แตกต่างกันไปใช่ครับแตกต่างกันไป
แตกต่างกันออกไป ครับ
อย่างมาเก็บตัวสองวันแล้วเป็นยังไงบ้างคุ้นชินกับเวทีสถานที่หรือยัง
เออ
แอร์เย็นดีครับ
นอกจากแอร์แล้วนอกจากแอร์
ชินชินครับก็พวกเราก็พยายามแบบ
เออ
สำรวจพื้นที่ ให้ครบทุกที่
เออ
ครับ
เหมือนหมาเลยเนาะพูดไปพูดมา
ไม่ดูเลยจะได้
สกายลูก
ดู
คุ้นเคย
เอออย่างอย่างอย่างเรื่องร้องเรื่องเต้นนี่กล้ามเนื้อจำเลยใช่ไหม
โอ
อะไรนะครับ
อ่าเรื่องร้อง
้
คาดคาดหวังได้ไหมคาดหวังได้ไหม
เรื่องเต้นนี่กล้าเออกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อจำแล้วใช่ไหม
พยายามครับ
ก็พยายามให้สนิทกับร่างกายที่สุด
เออ อ่
ครับ
อ่า
เพราะว่าก็เกือบเกือบยี่สิบเพลง
า อ่า
ถูก
อ่า
เฮ้ยพูดได้ปะเนี่ย
อ่า ได้พูดไปแล้วเออ
อ่าพูดไปแล้ว
ลายเต้นใครลายเต้นมันครับใช
เอาเหรอ่
อ๋อ
ไม่มีประสานกันเลยเหรอ
อาแสดงว่าถ้าคนคาดหวังอะคาดหวังว่าลายเต้นต้องพร้อมกัน
เออ
คาดหวังได้เสมอ
คาดหวังได้แต่ว่าแต่ว่า
ได้ตลอด แต่ ผลลัพธ์อะ
คือ มันมันคนคนเรามันร่างกาย body ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ของสกายก็จะมีเสน่ห์ของสกายของผมก็จะเป็นในแบบของผมอะไรอย่างเงี้ยใช่จะไม่ไม่มีอะไรไม่ดีครับ
อ่า อ่า อืม
แสดงว่าคนดูคือต้องจับตาเลยห้ามกระพริบตาเพราะว่า
ควรดูครับควรดู
มันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแน่นอน
อ่ะอย่างเรื่องร้องอ่ะเรื่องร้องยังไงเรื่องร้อง
แล้วแล้ว
เรื่องร้องต้องร้องเพลงเดียวกันครับใช่
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันมีเพลงคู่ด้วย
ไม่ไม่มีคู่ด้วย
ไอ้นะครับ
ครับ
เออ
อ่ะ part talk บ้าง part talk จะมีแบบช็อต
พาร์ทช็อ
feel กันไฟฟ้าต้องมาไหมคะเออ
ช็อต feel การไฟฟ้าเลย
เออ
หมายถึงว่าแบบ
ช็อต feel แบบ
ต้อง
มันทอกันเวลาทอกันเวลาเมาส์กันบนเวทีน่ะ
แรงแรงเออ ใช่
ครับ
ไม่ไม่พวกเรา support กันครับ
สนุกไหม
support กัน
support กัน
ช่วยเหลือกัน
อืม
อ่าจริงๆกังวลกับการเรื่องพูดไหมเพราะเมื่อกี้นานี้บอกเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหมพี่ตีก็รู้
เออ อ่าใช่ใช่
เออ
มันต้องมีเรื่องอะไรที่มาเล่ามาวันเนี้ย
ไอ้แต่ แต่ถ้าอยู่สองคนก็คิดว่าน่าจะพึ่งพากันได้อยู่
ต้องช่วยเหลือกันคนมาตั้งเยอะอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็สี่พันคนที่มาก็ช่วยกันพูดได้นะครับ
อ๋อพูดได้กับเราเหรอ
อ่ะกะกะ
คือขึ้นมาพูดหน่อย
โอ้แต่ว่า เอฟ ซี มาเยอะมากเลยเมื่อกี้พี่เห็นแบบเต็มฮอลล์เลยใช่ไหม
เหรอครับผมยังยังไม่เห็นเลยอ่ะเขาไม่ให้ออกไปดู
เนี่ยเนี่ยถ่ายมาให้ดูไม่ใช่
ยังเลย
เหรอ
แต่มาเยอะจริงมาเยอะจริงแต่ว่าเออ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ตื่นตื่นเต้นตื่น
ตื่นเต้นไหม
ตื่น
เต้น
เออตื่นเต้นเธอบอกว่าตื่นเต้นนี่
เต้นครับตื่นเต้น ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ใช่ ก็คือคุยคุยกับพี่ทีมงานว่าแบบ
อืม
จริงๆอีกนิดนึงก็คือจะเป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวแล้วล่ะ
อ่
ใช
เออ
า
่
ใช่เพราะจริงๆรอบนี้มันเรียกว่าเป็นแฟนคอนเนาะ
อ่
อ่า
ครับ
มันเป็นเหมือน
า
fan meeting ผสมคอนเสิร์ต
ค่ะอ่า
อ่ะอย่างพอมันโซเอาอย่างเงี้ยคิดว่า
เรารู้สึกยังไง
ครับ
คอนเสิร์ตมันจะมีมั้ย
โอ้เอาไม่รู้เลยครับแต่ว่าขอให้จบสองวันนี้ก่อน
เอา
ใช่ครับ
เอาชีวิตรอดจากแฟนคอนก่อน
อ่าแต่ถ้ารอดนี่คือมีแน่
โห
ดูอนาคตต่อไป
ใช่รอดูรอดู
อ่ะพี่ถามถึงตุ๊กตาสองตัว
ครับ
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ตุ๊กตาน้อง
ตุ๊กตาพวงกุญแจใช่
ไอ้ที่เป็น
ส
ไหมครับ
อ่าที่เป็นนิ่มเออเป็นยังไงบ้างมัดคอตของเรา
มายน้องนีโอน่า เท่ดีครับผมชอบผมชอบ
โอเค
อ่าเอาที่มาของเราก็อาใส่
อ่ะ เอาตัวตัวตัวของเรา
นานี้
อ่ะให้คุณสกายก่อนได้ให้คุณสกายก่อน
มายังไง อาสกายก่อนฮะ
มา
ตัวของสกายมายังไงคะ
อีกแล้ว <laughs> ครับก็ชื่อชื่อสมายครับก็อยากให้แบบว่าเป็นอ่ารอยยิ้มของทุกคนครับแล้วก็
เออ
พยายามจะออกแบบมาให้มันแบบว่า มีความแบบเหมือนหลุด คิว ซี อ่ะจะแบบไม่ไม่ perfect ไปทุกอย่างครับก้อนเมฆมันก็จะมีรอยแล้วก็ ครึ่งหน้ามันก็จะแบบมีหน้าตอนเช้าหน้าตอนกลางคืน
อืม
หน้าตอนเช้าก็อารมณ์ดีกลางคืนก็อารมณ์บอดจอยก็แบบให้เหมือนแบบอารมณ์ของเราอ่ะที่แบบ
บอจอย ครับ
ไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลาเป็นคนคนหนึ่งอ่ะ
ตัวแทนเรา ไม่ perfect แต่น่ารัก
แต่หล่อครับ
เออ
หล่ออ่ะ อ่ะของงานนี้ชื่อว่า
อ่ะนะ
น้องนีออนน่าครับ
มายังไงชื่อนี้
ผมไม่ผมแค่ชอบชอบ
<laughs> น่าสงสัยมาก
คือคือนีออนน่าจะมีความหมายแบบมีนุ่มนวลหรือเท่หรืออะไรเงี้ยคือจะแบบมันให้ความหมายแบบปนปนกันผมก็รู้สึกว่าก็ดึงออกมาจากความเป็นตัวเองก็คือชอบอ่าแล้วก็มีความสีชมพูก็กับความเท่สีดำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีพวกอ
เออ
c เซสซอรี่ผมเป็นคนชอบอ c เซสซอรี่เยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็
มีโซ่อะมีโซ่ของ
ใช่ใช่มีโซ่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ น้องจะตาดูง่วงๆหน่อยเพราะผมรู้สึกว่าตาผมอะจริงๆผมไม่ได้ง่วงนะตาผมมันเป็นคนง่วงอยู่แล้วโดยปกติใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละคือผมก็ออกแบบจากตัวเองหน่อยๆอะไรเงี้ยก็คือเน้นเท่เลยครับไม่ได้อะไรเลย
อื
ใช่
ตอนตอนออกแบบเสร็จแล้วเขาอุทานมาว่าอุ้ย
ม
bad bad พี่ผมชอบแล้ว
แบดกับสีดำแต่ว่าชมพู
เออ
ครับ
เออ
หวาน
อ่ะเป็นไงบ้างพอของเราออกมามันโซเอาเกือบทุกอัน
เอาตัวเอาใช่
อะไรนะครับ
โซเอาหมดเลย
ของมันขายหมดเกลี้ยง
หมดแล้วเหรอ
จริงเหรอครับ
เกลี้ยงเลย
หมดแล้ว
เขาจองกันเยอะมากเลยเราจะฝากบอกคนที่เขา
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนยังไงบ้าง
ครับ
เป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ต้องขอบคุณ
เออนานี้เลิศ
อ่าครับ
เออ
มาก
ทั้งขอบคุณเรื่องที่อ่าบัตรโซเอาสองรอบแล้วก็
ครับ
ขอบคุณที่สนับสนุน merchandise ของค่ายเราด้วยครับ
Merchandise ครับ ครับ
อืม
ครับผม
อ่า
เรารู้สึกไงว่ารู้สึกว่าบทสวดอิมินาสกาย-นานิมันทำให้เรามีวันเนี้ยประสบความสำเร็จทุกอย่าง
เออ วันนี้ไหมเออ
ผมเชื่อวิทยาศาสตร์ครับ
อ่า
เอ่อ
และนันนี่อ่านันนี่นันนี่หันขวักเลยนะเมื่อกี้เชื่อวิทยาศาสตร์อ่ะ
ข้อ ข้อมือยังมีอยู่ไหมข้อมือวิทยาศาสตร์ข้อมือยังมีอยู่ไหมอุ้ย
อ่า
เออ เออ อันนี้ไม่ต้องมันห้อยมาแล้วลูกเก็บไม่ทัน
ไม่มีเนี่ยครับ
เออรู้สึกไงเพราะว่าเราก็เป็นต้นตำรับในเรื่องด้ายแดง
ต้นตลอด
หลายคู่
ต้นตำรับ
หลายคู่เพื่อนซีก็ไป สายมูตามเรา
เออ
คิดว่าเราจะมามูทางด้านนี้ไหมคนที่ตามไปมูแต่ละคู่เนี่ย
หมายถึงว่ายังไงนะครับหมายถึงว่า
เราเราเป็นเราเป็นต้นแบบในการ
แบบว่า
เอ
เออเราเราไป
สายมู
อ
ทำก่อนเพื่อน
หลายหลายคนทำตามเราอะไรคู่เราอะไรเงี้ย
เออ อะอย่างอย่างเพิร์ธอย่างเงี้ยก็ไปมา
อ่า
อ๋อก็ก็
เอ็ดวิลเลียมก็มีอ่า
ก็
ดีแล้วครับเหมือนเราเหมือน่เดินทางสายบุญด้วยกันอะไร
ใช
อ่า
เงี้ยครับใช่ เหมือนเราไปทำเราเหมือนแบ่งแบ่งสิ่งดีๆให้ทุกคนได้ไปทำแบบเข้าวัด
ใช่
เออ
เข้าวา
ใช่ใช่
อ่
อะไรเงี้ย
ถ้าใครทำ
า
เออ
แล้วดีก็ก็ดีครับ
ใช่
เออ
ดีใจด้วยกับทุกคน
อ่ะแล้ว ที่คนถามวาเลนไทน์อะค่ะเมื่อวัน
ครับ
ครับ
สิบสี่กุมภาทำอะไรกันคะเออ
เออเป็นไงบ้างจากรันทูเสร็จแล้วเรายังไง
อยู่ที่นี่แหละครับ
อยู่ที่นี่ครับ
เอาเมื่อวานไง
มันไม่มี moment
ก็ run run เสร็จก็เที่ยงคืนแล้วครับคุณพี่
วันวัน อ่า
อ๋อหมดวันพอดีเหรอ
<laughs> หมดบารมีเอาบารมีไปนอนดีกว่า
เราเรารู้ไหมว่าเมื่อวานคือแบบวาเลนไทน์มันต้องมีแบบเอาเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแบบว่าของขวัญใดๆมีฟินไหมน่ะวาเลนไทน์น่ะ
ครับ อะไรนะมี
มีฟินมีฟิน
ฟิน
ไม่ใช่เออเราฉลองมิตรภาพกันไงสองคนนะวาเลนไทน์อ่ะเออ
เออ มิตรภาพกับเพื่อนๆวาเลนไทน์เขา
ก็คอนเสิร์ตนั่นแหละเนาะ
เมื่อเมื่อคืนใช่ฉลองไปครับห้องแต่ไม่พวกเมื่อคืนพวกผมก็ไปนั่งคุยกันที่ห้องคือถึงห้องก็หมดแรงก็ไปนั่งคุยกัน
อ่ะ ตกลงคุยหรือนะไปนอน
ใช่
wrap up wrap up ก่อนที่มาปลุกปลุกพลังใจกันหน่อย
ไปนั่งแบบ อ่าใช่แบบให้กำลังใจกันนั่งกินข้าวกันแล้วก็ให้กำลังใจ
อะยังไงบ้างพี่ขอขอเล่าลงให้ยังไงบ้างคุยกันนะพูด
ก็แค่แบบแบบเอ้ย
คุยภาพรวมนะ
ใช่แบบพรุ่งนี้เราเต็มที่นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราวันนี้เราอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้
เอ้ยเป็นไง เออ
อ่า
เออแบบเอ้ยเมื่อวานเอ้ยเออเมื่อกี้
ยครับก็ ตอนตรงนี้เดี๋ยวเราอ่าอะไรเงี้ย
run through พี่ถ่ายยิ้มแล้วพี่ถ่ายยิ้มแล้วเออ
อ่าอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่ถามมาดูเลย
พี่ถามมานั่งดูรันทูเลยเหรอ
ต้องดูครับ
พี่ถ่ายมาดูมาดูครับมาดูมาดู
ต้องดู
ต้องดูครับ
แล้วไม่เขามีติ๊กมาติ๊กถูกว่าอันนี้ได้อันนี้ต้องเพิ่มนิดนึงเขา
เออเออนี่ไม่ได้เออ
อาจจะติ๊กผิดเยอะกว่าติ๊กถูก
มีมั้ย มันไม่กดดันหรอกพอพี่ถามมานั่งดู run through เรามัน
เออ
ไม่กดดันครับต้องทำให้ดีครับ
อ่
ใช่
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
า
ใช่ใช่
มันโดน เอ้ยเดี๋ยวไม่มีแรง
ยังไงยังไงยังไง
<laughs> ไม่คือคือคือพี่ถาเขาก็แบบว่ามามาดูหลายรอบ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็แบบมี run เรียกว่า run run แห้งที่ที่ตึกไปแล้วรอบนึง
แห้ง ครับ อืม
แล้วนี้มาสถานที่จริงก็มี run อีกรอบนึงเพื่อให้ดูภาพรวมของโชว์
ใช่ ใช่ครับ
เขาไม่อวยพรมาหรือว่าเขามีฝากฝังอะไรไหม
ครับ เขาก็
ให้เราเต็มที่แหละให้เราเต็มที่ให้เราเต็มที่
ใช่เขาก็แบบเชื่อเชื่อว่าพวกเราทำได้อะไรเงี้ยครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ถาครับ
แล้วเราเชื่อตัวเองว่าเราทำได้ใช่ไหม
เชื่อไหมครับ
เชื่อครับตอนนี้ต้องเชื่อแล้วครับไม่เชื่อเพราะไม่ได้แล้วครับจะขึ้นแล้ว
อ่า ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ตื่นเต้นครับ
เอา
แต่ก็เต็มที่เต็มที่
ใช่ครับเต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ
อ่าสุดท้ายแล้วอยากจะฝากขอบคุณใครมั้ง
อ่ะเอาขอบคุณขอบคุณแฟนแฟนของที่ซับโซเอาทั้งสองใบสอง
ใช่บางคนก็ดู บางคนก็ดูไลฟ์
อ่ะเชิญ
รอบ
สดอยู่
ก่อนครับ
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้การ support สกายกับนานินะครับก็พวกเราจะทำให้เต็มที่นะครับจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังที่เดินทางมาไกลแล้วก็ตั้งใจมาดูนะครับได้นี่วันนี้พูดเก่ง
อ้าวกี้บอกพูดน้อย
เอา
น้อยเอาวันนี้เธอนันนี้พูดเก่ง
ครับ
อ่ะลองลองลองไปกอภาพ เวลาสัมภาษณ์ทั้งหมดนะ
อ่า
ผมว่าเอาจริงเขาพูดเยอะกว่าผมตลอดนะ
เออจริง
โอ้
อ่าเอาสกายขอบคุณ
กรอ
สกายขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับการตอบรับ ของ สกาย-นานิ
ครับ
Phenomenon Fan Con นะครับก็พวกเราดีใจมากๆที่ทุกคนเอ่อพร้อม support เรานะครับแล้วก็พวกเราก็พยายามจะทำทุกอย่างให้เต็มที่รายละเอียดอะไรที่แบบว่าใส่ไปแล้วดีพวกเราก็
ท
พยายามทำออกมาคุยกับทีมงาน ใช้พลังในการเอามันมาให้ได้
ำคืออันนี้ได้เป็น วันสองวันแล้วกันที่ผมฮึบพลังสุดชีวิตที่ผมเคยมีเอามาใช้ให้หมด
ใช่ใช่ใช่
เป็นวันที่ผมใช้พลังงานเยอะที่สุดแล้วผม
Energy
จริงครับคือแบบฮึบแบบผมหลอกตัวเองว่าแบบ
เออ
มามาเนี่ยคือ
หลอกยังไง
ใช่ครับมา
สกาย พูดกับตัวเองหลอกยังไงหลอกยังไง
เราแบบว่าแบบ
เราเป็นนักแสดงไงเราเป็นนักแสดง
อ่าใช่เหมือนเราเอาใครไม่รู้มาเข้าสิงแบบเป็นเป็น
แล้วตอนนี้ใครเข้าสิงอยู่ครับ
อ่าแม่
ผมต้องต้องใช้พลังแบบเป็น The Hulk หรือยักษ์อะไรที่เข้ามาสวมร่างกายเพื่อให้มีแบบ
อ่า
boost ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่รอดูเลยเดี๋ยวบนเวทีผมจะดีดให้ได้
อ่ะ อ่า อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ไปถึงที่
อ๋อครับ
อ๋อครับ
แล้วก็
ออนไลน์บัตรออนไลน์
ครับ สำหรับใครที่อ่าไม่สามารถกุมตั๋วมาดูพวกเราดูสด
กดตัวกดบัตร
เอ้า
บัตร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 
ก็ได้
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ใครไม่ได้มาดูสดไงไม่ได้กุมตั๋ว
เออกดบัตรก็ได้ อ่า
ไม่ได้มีบัตรอยู่ในมือ
อ่า
ถูกจ้าไม่เป็นไรจ้า
เออก็สามารถดู live streaming ได้ทั่วโลกเลยครับผม
ใช่ครับ
ยกเว้นเอเลี่ยนดูไม่ได้นะ
ซื้อได้ที่ไหนยังไงคะ
ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ครับผมซื้อได้ตลอดเวลา
ครับ เริ่มเวลาสามโมง
อ่า
ดูเข้าไปดูได้เลยครับพวกเราโชว์ตรงนี้แหละ
ครับ อ้าวไป
อะไรนะไม่ไปดูไป
แต่เราสุดท้ายยืนยันว่าเราอยู่บนเวทีแน่นอนสองคน
ใช่ครับ
อยู่บนเวทีแต่ว่าจะเดินมาหรือจะลอยมาอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า โอเคครับอินเสิร์ตครับ
ขอบคุณครับ
เอามองมองมองกล้องกลางเดี๋ยวถ่ายภาพเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะถ่ายภาพก่อน เอา insert ก่อนเนาะ อ่ะตรงไอ้ที่มีไฟอ่ะลูก อ่ะ insert นะคะช่องวันนะคะ
ทางไหนกันเนี่ยครับ
ไฟที่มีไฟที่มีไฟ ตรงกลางไฟ
เราต้องคุมหัวแล้วแหละ
ได้ไหมช่องวันได้ไหม ได้ไหมคะ
ทางอย่างนี้
อ่าเรา
แต่การได้ยินด้วยว่าการบินไทย
มีถ่าย
ยินดีด้วยนะ
เปลี่ยนก็ได้